เปิดประวัติหลวงปู่ทวดเกิดที่ไหน มีจริงหรือไม่ เปิดตำนานพระอริยสงฆ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ทวดเป็นพระมหาเถระที่มีชีวิตจริงในสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส แม้รายละเอียดบางส่วนจะแตกต่างกันตามท้องถิ่น แต่เรื่องราวหลักไปในทางทิศเดียวกัน คือท่านเป็นพระผู้ทรงศีลและเปี่ยมไปด้วยเมตตา บ้านเกิดของหลวงปู่ทวดอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เมื่อเติบโตก็ได้บวชเรียนและเดินทางไปพระนครศรีอยุธยา เมื่อท่านอายุราว แปดสิบ ปี ได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิด และจำพรรษาอยู่ที่วัดพระโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่า สมเด็จเจ้าพระโคะ หรือหลวงปู่ทวดวัดพระโคะ ต่อมาท่านได้เดินทางไปจำพรรษา และเป็นเจ้าอาวาสที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ทำให้มีผู้ศรัทธาเรียกท่านว่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โดยสรุปแล้ว หลวงปู่ทวดวัดพระโคะ และหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ คือพระรูปเดียวกัน ประวัติหลวงปู่ทวด อริยสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังเกิดที่ไหนกันแน่ เมื่อราวปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีสามีภรรยาชาวบ้านคู่หนึ่ง ชื่อนายหูและนางจัน อาศัยอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ทั้งสองได้ให้กำเนิดบุตรชาย และตั้งชื่อว่า ปู วันหนึ่ง ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ทั้งคู่ได้นำลูกน้อย ผูกเปลไว้กับต้นไม้ใกล้ทุ่งนา ระหว่างนั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ เมื่อมีงูจงอางตัวใหญ่ เลื้อยมาพันรอบเปล ที่มีเด็กชายปูนอนอยู่ นายหูและนางจันจึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องลูกไม่ให้ได้รับอันตราย ไม่นานงูจงอางก็ค่อยๆคลายลัดและเลื้อยหนีไป ทิ้งไว้เพียงเมือกแก้ว ซึ่งภายหลังกลายเป็นลูกแก้วใส อยู่บนตัวเด็ก เรื่องราวนี้ล่วงรู้ไปถึงเศรษฐี ผู้เป็นนายของครอบครัว เขาเกิดความโลภและนำลูกแก้วไปเก็บไว้เอง แต่หลังจากนั้นชีวิตกลับพบแต่ความติดขัด ทั้งกิจการและฐานะก็ตกต่ำลง จึงตัดสินใจคืนลูกแก้วให้แก่เด็กชายปู พร้อมทั้งยกหนี้สินและปลดปล่อยนายหูกับนางจันให้พ้นจากความเป็นทาส เมื่อเติบโตถึงวัยเจ็ดขวบ เด็กชายปูได้รับการส่งไปเรียนหนังสือกับพระอาจารย์ที่วัด และต่อมาได้อุปสมบทเป็นสามเณรเพื่อศึกษาพระธรรม ท่านได้ศึกษาธรรมะที่วัดดีหลวง และวัดศรีหยัง ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงเป็นวัดเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา หลังจากนั้นท่านได้เดินทางต่อไปศึกษานักธรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนได้เดินออกธุดงค์ไปยังหลายพื้นที่ในภาคใต้ และเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วไป ด้วยความเคร่งครัดในธรรมวินัยและบารมีอันยิ่งใหญ่ จนภายหลังได้รับการพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จเอกาทศรส ในช่วงที่หลวงปู่ทวดยังมีชีวิต ท่านเคยโดยสารเรือสำเภาเพื่อเดินหน้ามุ่งหน้าไปยังกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางกลับเกิดพายุลมแรง และคลื่นมรสุมโถมเข้าใส่เรือ จนต้องหยุดพักที่เกาะแห่งหนึ่ง ครั้นอยู่ได้ไม่นาน น้ำจืดในเรือก็เริ่มร่อยหรอจนไม่พอสำหรับดื่มกิน ลูกเรือหลายคนเริ่มวิตกและบ่นว่าตั้งแต่เดินเรือมา ไม่เคยเจอเหตุร้ายเช่นนี้ พวกเขาจึงพากันเชื่อว่า ความโชคร้ายครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้น เพราะรับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือ จึงคิดจะทิ้งท่านไว้ที่เกาะนั้น แต่หลวงปู่ทวดมิได้โกรธเคือง ท่านกลับแสดงปาฏิหาริย์ให้ทุกคนประจักษ์ โดยเอาเท้าซ้ายจุ่มลงในน้ำทะเล น้ำที่เค็มจัดกลับกลายเป็นน้ำจืดใสสะอาด ลูกเรือจึงพากันตกตะลึงและเกิดความเลื่อมใสศรัทธา เจ้าของเรือได้กราบขอขมาและนิมนต์ท่านกลับขึ้นเรือ ก่อนเดินทางต่อสู่กรุงศรีอยุธยาอย่างปลอดภัย บางตำนานก็เล่าว่า หลวงปู่ทวดนั้นถูกโจรสลัดจับขึ้นเรือ เพราะคิดว่าจะลองดี แต่ไม่นานเรือกลับแล่นต่อไม่ได้ ลอยวนอยู่กลางทะเลหลายวัน จนน้ำดื่มหมดสิ้น และท่านจึงเมตตาแสดงอภินิหารเช่นเดียวกัน โดยจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเล จนกลายเป็นน้ำจืด ให้ทุกคนได้ดื่มแก้กระหาย เหล่าโจรที่เห็นปาฏิหาริย์ต่างสำนึกผิด กราบขอขมาและน้อมส่งท่านกลับฝั่งด้วยความเคารพ เรื่องราวนี้แพร่สะพัดไปทั่ว ผู้คนจึงเรียกขานท่านว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นับตั้งแต่นั้นมา ตามความเชื่อ ชาวปักใต้มักนิยมนำเหรียญหรือวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดติดตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับทารกแรกเกิด บางครอบครัวจะเอาหลวงปู่ทวดองค์เล็กๆไว้กับเสื้อเด็ก เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลและภูตผีร้าย อีกทั้งยังนิยมสวดคาถาหลวงปู่ทวดก่อนออกเดินทาง เพื่อขอให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ และเหตุร้ายระหว่างทาง ในปัจจุบัน เหรียญหลวงปู่ทวดยังคงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ศรัทธา โดยเฉพาะเหรียญปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองห้าศูนย์แปด ซึ่งถือเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมและหายาก นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นอื่นๆที่เป็นที่ต้องการ เช่น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด ราคาหลากหลายแสนบาท ที่ได้รับความนิยมในการเช่าบูชา ด้วยความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการเสริมดวง คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย และนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ผู้บูชานั่นเอง อย่างไรก็ตาม การบูชาหลวงปู่ทวด ให้เกิดผลเป็นสิริมงคลสูงสุดนั้น ผู้ศรัทธาจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความสุจริต มีศีลธรรม และยึดมั่นในความดี เพราะหลวงปู่ทวดมักสอนให้ทุกคนประพฤติชอบ ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นหนทางแห่งการได้รับความคุ้มครองที่แท้จริงจากบารมีของท่าน ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาด สาระดีๆสำหรับช่องเรื่องเล่าชาวบ้าน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ